เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน สิบห้า นาทีเปิดคลิป hook ภาพขึ้นโลโก้ช่อง ตัดภาพรถ AUREL K Car หมุนรอบคันแบบ slow ผู้บรรยาย ถ้ารถคันเดียวว่าจะทำให้ชีวิตในเมือง ลื่นไหล ก็ว่าที่เคยได้ คุณอยากได้อะไรบ้าง ประหยัดคล่องตัวแต่ยังฉลาดนั่งสบายใช่ไหมครับวันนี้เราจะพาไปรู้จัก AUREL K Car รถเล็กที่ไม่ได้เล็กแค่ไซส์แต่ รายละเอียดใหญ่กว่าที่คิด เที่ยงคืน สิบห้า นาทีถึงเที่ยงคืน สามสิบห้า นาทีแนะนำรายการ and คำเชิญชวน ขึ้นช็อตมือจับประตู ไฟหน้าเล่นแสง ผู้บรรยาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราสายรถยนต์สายไลฟ์สไตล์ต้องห้ามพลาดกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพราะวันนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ดีไซน์ เทคโนโลยีไปจนถึงประสบการณ์การใช้งานจริงของ AUREL K Car แบบครบทุกมุม เที่ยงคืน สามสิบห้า นาทีถึงหนึ่งนาฬิกาสิบนาทีภาพรวม คอนเซปต์ ตัดช็อตรถแล่นในตรอกซอกซอยเมืองแน่น ๆ และสลับภาพบนถนนใหญ่ ผู้บรรยาย ในโลกของ Kei Car จุดเด่นคือขนาดกระทัดรัดคล่องตัวในเมืองจอดง่ายกินน้ำมันน้อยแต่ AUREL K Car พยายามยกระดับสิ่งที่คุ้นเคยให้สนุกขึ้น ทั้งงานดีไซน์ที่ดูพรีเมียมอุปกรณ์อัจฉริยะที่ใช้ง่าย และห้องโดยสารที่ใส่ใจรายละเอียด จนทำให้คำว่า รถเล็ก กลายเป็น รถคุ้ม ที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันได้จริง ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายนอก Exterior หนึ่งนาฬิกาสิบนาทีถึงหนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาทีเอกลักษณ์ด้านหน้า Close up ไฟหน้ากันชนกระจัง ผู้บรรยาย ด้านหน้ามาพร้อม signature light ที่คมชัด เส้นสายกระจังหน้าถูกออกแบบให้สะอาดตา แต่มีลูกเล่นเงาด้านแฝงความสปอร์ตเล็กๆ เวลารถวิ่งผ่านแสงเมืองตอนกลางคืน ไฟส่องสว่าง ดี อาร์ แอล จะวาดลายเส้นที่จดจำได้ทันทีหนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึงสองนาฬิกาสัดส่วนตัวถัง and ความคล่องตัว ช็อตเลี้ยวแคบๆ เข้าซองจอด ผู้บรรยาย สัดส่วนโดยรวม สั้นกระทัดรัดแต่สมดุล ช่วงล้อหน้าหลังถูกคำนวณให้เลี้ยวคมและมั่นใจ การจอดซองในพื้นที่แน่นแน่นทำได้ง่ายตัวรถเตี้ยพอให้ลู่ลมแต่สูงพอให้ขึ้นลงสะดวกโดยเฉพาะผู้ใช้งานในเมืองที่ต้องขึ้นลงบ่อยๆ สองนาฬิกาถึงสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีรายละเอียดรอบคัน แผนกล้องจากเสา A ไปเสา C มือจับประตู เส้นคาดข้างตัวถัง ผู้บรรยาย มองด้านข้างจะเห็นเส้นคาดตัวถังที่ค่อยๆไต่ระดับจากซุ้มล้อหน้าไปหาท้ายรถ ให้ความรู้สึกพุ่งไปข้างหน้ามือจับประตูแบบฝังกลืนกับบอดี้ช่วยลดแรงต้านอากาศ ส่วนเสา C ถูกทำให้ดูบางช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและภาพรวมที่ทันสมัย สองนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงสองนาฬิกาห้าสิบนาทีล้อ ท้ายรถ แอโร่ Close up ล้อ สปอยเลอร์เล็ก ไฟท้าย ผู้บรรยาย ล้ออัลลอยดีไซน์หลายก้านช่วยให้ตัวรถดูพรีเมียมและเบา ท้ายรถเล่นมิติด้วยสปอยเลอร์ทรงเล็กเพื่อเสถียรภาพตอนความเร็วเดินทาง ไฟท้ายแบบ signature bar ทำให้เวลาเบรกหรือเลี้ยวสื่อสารกับรถคันหลังได้ชัดเจนขึ้น ขีดขีดขีด ห้องโดยสารและความสบาย Interior and Comfort สองนาฬิกาห้าสิบนาทีถึงสามนาฬิกายี่สิบนาทีโทนห้องโดยสาร and การจัดวาง เปิดประตูซูมคอนโซลแดชบอร์ดเบาะผู้บรรยาย เปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือโทนห้องโดยสารที่อบอุ่นแต่ทันสมัย คอนโซลกลางออกแบบให้ ลอยตัว เพื่อเปิดพื้นที่ช่วงเข่าแดชบอร์ดใช้เส้นสายแนวนอนทำให้ห้องโดยสารดูกว้างกว่าขนาดจริง ปุ่มที่จำเป็นยังคงไว้ให้กดง่าย ไม่ต้องจิ้มจอทุกอย่าง สามนาฬิกายี่สิบนาทีถึงสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเบาะนั่ง and พื้นที่เก็บของ ช็อตปรับเอน ช่องเก็บของ เบาะพับ ผู้บรรยาย เบาะคู่หน้าเน้นรูปทรงรองรับสรีระช่วงเอวและสะบัก หลังขับนานๆยังนั่งสบายส่วนเบาะหลังพับได้แยกส่วนเปิดพื้นที่ใส่ของเพิ่มขึ้นเช่นกระเป๋าเดินทางกล่องพัสดุหรืออุปกรณ์ทำงานในแต่ละวันช่องเก็บของยิบย่อยถูกซ่อนตามจุดต่างๆเช่นขอบประตูใต้คอนโซลและชั้นวางเล็กๆสำหรับสมาร์ทโฟนหรือบัตรจอดรถ สามนาฬิกาห้าสิบนาทีถึงสี่นาฬิกาสิบห้านาทีวัสดุและการประกอบ Close up ตะเข็บเบาะผิวสัมผัส ปิดเปิดคอนโซล ผู้บรรยาย วัสดุภายในเลือกผิวสัมผัสที่ต่าง layer กัน ด้านนุ่ม กึ่งด้าน แอร์ละลายเส้นเมทัลลิก เพื่อให้ดูแพงขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งสีปลายเฉาวัดเฉวียน งานประกอบแน่น feeling เวลาจับปุ่มหรือการปรับต่างๆให้ความรู้สึกมั่นคง สี่นาฬิกาสิบห้านาทีถึงสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีมัลติมีเดีย and การเชื่อมต่อ เกริ่นสั้นๆ ช็อตจอกลาง ต่อโทรศัพท์ แผนที่ ผู้บรรยาย จอกลางตอบสนองไวเมนูใช้ง่ายมีโหมดหน้าแรกที่รวมสิ่งจำเป็น นำทาง เพลงสถานะแบตมือถือ ไว้ในหน้าเดียว การเชื่อมต่อไร้สายกับสมาร์ทโฟนทำได้เสถียร แถมมีพอร์ตชาร์จหลายตำแหน่งทั้งด้านหน้าและผู้โดยสารตอนหลัง สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงห้านาฬิกาสิบนาทีเสียงรบกวน and ฉนวน ตัดช็อตรถวิ่งบนถนนคอนกรีต ยางมะตอย ปิดกระจก ผู้บรรยาย แม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่การเก็บเสียงทำได้ดีเกินคาด พื้นที่ประตูและพื้นห้องโดยสารเสริมฉนวนในจุดเสี่ยง เสียงยางแอร์และลมถูกลดทอนลง ทำให้การคุยโทรศัพท์แบบ hands-free หรือฟังพอดแคสต์ชัดเจน ห้านาฬิกาสิบนาทีถึงห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีการมองเห็น ทัศนวิสัย กล้องมุมมองคนขับ ผู้บรรยาย เสาเอถูกออกแบบให้บางและร่นองศาเหมาะสม ช่วยลดจุดบอดตอนเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลน กระจกบานหลังทรงสูงพอให้มองถอยจอดได้มั่นใจ รวมถึงมีกล้องช่วยมุมมองกว้างที่เราจะไปคุยกันละเอียดใน part เทคโนโลยี ห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึงหกนาฬิกาสรุป part นี้ ปูทางไป part ถัดไป รวมช็อต B-roll ภายนอกบวกภายในแบบ